สาม
สบายดีพี่น้องสุขุสุขพี่น้องเด้อ เห็นยังแม่
สบายดีแม่มอนสิป่นกบใส่น้ำไม้สมเด้อพี่น้องเด้อ FC เพิ่นขอมาแม่มอนเอ้ยป่นกบใส่น้ำไม้สมให้กินแน่เพิ่นว่า
แกงพี่น้อง
ป่นกบน้อยพี่น้อง
แปะลงแล้ว
ป่นกบน้อย
ตาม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 พอ
ป่นกบน้อย ใส่หน่อไม้สม กินกับอันหนึ่งอันนั้นบ้วง
หนึ่งข่าผักบ้วงพี่น้อง
นอข่าลูกหนึ่งนอข่ากับผักบ้วง ใส่หอมบัว หอมบัวหอมเปรย์พี่น้อง ใส่น้อยหนึ่ง ป่นกบน้อยใส่หน่อไม้สมพี่น้องเอ้ย กินแลง เรียบร้อย ชิม แซ่บพี่น้อง โอเค กินข้าวแลงกัน
เก็บใส่ถ้วยยักษ์พี่น้อง
ครับ ใส่หน่อยเลย เลยพี่น้อง ป่นกบ
เลยละพี่น้อง ป่นกบพี่น้อง ก็ลวกผักพี่น้อง มาแซ่บๆกับพี่น้องเด้อ
สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวแลงกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน ทางไกลทางไกล มาเด้อ มาเด้อ ข้าวแลง ป่นกบน้อยใส่หน่อไม้สมพี่น้อง แล้วก็นึ่งหน่อข่ากับผักบ้วง นึ่งผักบ้วง อ่ะ คือบ่สบายดี มา มา กินกัน
สบายดีพี่น้อง
เออ มา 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 FC จะฮักแพงเมิดทุกคน ทางไกลทางใกล้ ทางลาว ทางไทย ต่างประเทศ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวนำเอื้อยเด้อ สาลีเอ้ย มาเด้อ โอ๊ต มาเด้อ ข้าวนำกันเด้อ เพนเฮ้ย มา วางต้น <laughs> ข้าวนำกัน เอิ้นหมู่เอิ้นคู่มากิน แต่พินมาเด้อ จะมักหน่อข่าผักบ้วง จัดให้เด้อ <laughs> แต่ก็ FC ขอมา แม่มอนป่นกบใส่หน่อไม้ส้มให้แน่ อยากกิน มาเด้อ จัดให้เด้อ มากินนำกันเด้อ เมิดทุกผู้ทุกคน ลูกๆหลานๆ ทั้งพี่ทั้งน้อง มากินนำกันเมิดทุกคนนั่นแหละพี่น้อง มาเด้อ ป่นกบน้อย เอาอย่าง ส้มผัก เออ ส้มผักกินกับอัน นี่ ถูกต้องอยู่แล้ว ส้มผักกินกับป่น แกงหน่อไม้ไล่มันแซ่บอยู่ มัก เอาเข้าตู้เนี่ย เอามากินอีกเนาะ เอาแกงไปทางนั้น อันนี้มาทางนี้ เป็นเรื่องยาก กินอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกเฮากินแบบนี้แหละ วิตามินดี กบกะซื้อ 10,000 ก็พอกินอยู่พี่น้อง พอดีป่นเทื่อหนึ่งหั่นแหละ 10,000 40 บาท กบน้อยหลาย ตลาดกบหลายแน่แล้วเดี๋ยวนี้นะ พอกินแน่แล้วเดี๋ยวนี้ ฮ้อน อาบน้ำก็ฮ้อนคือเก่า อาบสบายอาบพี่น้องเอ้ย เคยยังเคยยัง ตุ๊กตาเอ้ย ขอแม่เด้อ ตุ๊กตาเอ้ย เป็นจั่งใดลูกเอ้ย ไข้เหงื่อบ่ ส้มผักกาดน้อย เต้นบ่ตอนแรกนี่
เต้น
จักคน
เต็มมันนะ
หึ หลายคนบ่ มื้ออื่นบ่ได้ไปแสดงบ่ค่ะ วันครู วันครู
เรื่องสิถามประจำวันจันทร์
หึ
ว่าจะไปพู
เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นบ่ได้อันนั้น บ่ได้ให้ซื้อสุดบ่ สุดเต้นสุดพอด
มันจะกีฬาลง
สุดกีฬา โอ้ ต้องเต้นใส่กีฬา ซุมเจ้าหาแม่นบ่
อืม
กลุ่มซุมเจ้าหาเต้นใส่กีฬา มื้อใดได้สุดกีฬา
จ้ะเฮิงเลยจ้ะ
เงินก็เก็บไปแล้วยังบ่ได้อยู่
ห้องอื่นเขาเจ้าได้เบิดแหละแต่ห้องเฮาน่ะได้
เออยังแต่ของเจ้า
1 2 1 3ได้เบิดแหละ
น่ะ
1กับ13ได้แล้ว เหลือ 12
มันก็มันยังบ่ได้ แต่ก็ได้เหรอ ก็บ่ทันแล้ว
ยังดีมันจึงบ่เปื้อน
ไปได้ก่อนก็นุ่งก่อนบะ ได้มาในนุ่งหรือบ่ เอ้า ก็นุ่งลูกได้บ่นุ่งแสดง เดี๋ยวบัดแสดงเลยจังนุ่ง
นุ่งลงเดินพร้อม
นี่แหละจังว่า
เจ้าการกีฬา
บัดแสดงก็นุ่งลงเดินแต่ว่าจังนุ่ง นี่คือนุ่งไปบา
มันจะตั้งกล้องถ่ายรูปหมดแล้ว 10 นาที
บัดมือลงแข่งฮะ มันสิได้คนไปเบิ่งเต็มอยู่แซวๆตั้งกล้องถ่ายเขาไปถ่าย
มันมีหนทางออกแต่ว่า เต็มนะ
มึงก็ต้องไปถ่ายแหละจังได้ ไปตั้งกล้องไว้นั่นแหละคนเขาก็เบิ่งแซวๆเนาะ เจ้าก็เต้นอยู่ แม่ได้ไปถ่าย
เอาคลิปนี้คิงจะลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องคิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
นะคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้กดกระดิ่งให้ช่องน้องคิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อบาย